สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียไหน
<laughs> โอ้นะครับวันนี้ เอามาเอวแม่จันนะครับบ้านตาอินบ้านยายจวนนะครับ อันนี้ป้าเขียวคนสวยกับมาตุ้ยนะครับป้าเขียวบ๊ายบายเลยครับ โอ้ครับวันนี้เรามีโอกาสดีนะครับพอดี ทีมงานนะครับของบางอ้อนะครับช่อง MCOT HD ช่อง 9 นะครับ รายการของบางอ้อนะครับเพื่อจะออกอากาศวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ วันนี้เปิ้นจะมาแอวหาเขา เราจะเตรียมอาหารอย่างพองครับวันนี้โอ้เราแวะหาไว้กันเทนก่อน <laughs> นี่อย่างครับ จะทำ
จะกุ้งคั่วเกลือนะครับ
อ๋ออย่างเงี้ยกุ้งคั่วเกลือ
ครับตอนครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
กุ้งจากเมืองเทิงนะครับ
จาก
บ่อเมืองเทิง
มันถึง นี่ครับ อูน้ำพริกกับมาก่อนเพื่อวางกันมา มาต้อนรับเป็นอย่างดีวันนี้นะ เพราะว่า ฉันในออกทีวีก็นี่ละ <laughs> นอกหูเชียงรายก้อนเพื่อวาง นะครับเขาจะมีสูตรสามสูตรคือคั่วแฮม คั่วแฮม
แย่บัดได้ตรงนี้แย่บัดได้
ลามป่านะครับลามปลาช่อน ลามปลาลิ้นนะครับเพื่อจะมีลามไก่ตัวผมต่างหากนะครับเราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ห่อนเลยว่า
นะครับ
เดี๋ยวเตา
ในเมื่อเปิ่นมาแอลนะครับ
โคแห้งกันนะ
<laughs> มาทำรายการ วันนี้เราจะไปดูคอยติดตามเปิ่น มา ดูชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน ไปส่องเขียดขาค้ำนะครับ
มีกุ๊กไงแล้ว
<laughs> แต่คนอื่นเขาต้องทำกับข้าวต้อนรับก่อนนะครับ
โอ้แฮมแค่น้อยทำมีกุ๊กไงแล้ว <laughs> เดือดร้อน
เนาะ นี่นะครับ หลายคนกำลังวุ่น อยู่กับการทำอาหาร
นี่นะ สุรสรสดีมีหิหมดอ่ะ
โอ้จากการเทนก็ยังมานะครับเด้อโอ้สุดยอดแต้ๆนะครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอด อันนี้ได้อวดลูกอวดหลานแล้วพ่อก็ได้ออกทีวีแล้วเด้อ
มีขั้วยัง
คั่วให้หน่อยจ้ะ
ครับ
ต้มน้ำมันให้หน่อยให้มันหอม
เราจะเตรียมทำเมนูแรกก่อนนะครับคั่ว
หมดแล้ว
แฮมไก่ครับ
ใส่นักเลย ลามตำใหม่ก็ใส่พริกใหม่ใส่
เอาจะเนี้ยหลามตัว หลามไก่หลามป่าเนี่ยหลายๆสูตรนะครับ นะให้คนได้ลองจิ้มพอนะครับ เอานะครับให้เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ หลากหลายเมนูไหนข้าเชื่อทีนี้ <laughs> ข้าแก้วข้าเชื่อที่ข้า
กุ้งเอาไว้ให้มันเริ่มจะตกเนี่ยมันไว้ให้ได้
อ๋ อสอนเลย นี่กำลังจะคั่วไก่นะครับ เราจะทำหลามครับคั่วแฮม แต่คั่วในกระทะเดียวกันเลย ไก่บ้านนะครับดูไก่เมืองของเขานี่นะครับ โอ้สุดยอด เนี่ยแหละครับวันนี้ทีมงานบางอ้อก็จะมาเก็บบรรยากาศถ่ายคลิป ที่ตรงเลยนะครับที่เขา ชีวิตคนบ้านนอกเคยมาจับเขียดขาค้ำนะครับ คืนนี้ผมจะมาพิสูจน์ว่ามันมีแต่กอมันเยอะกอนะครับ คนติดตาม โอ้นี่ตาเสือนี่มันแอก
โอ
ฮะบอกไม่เนี่ย
้ บอกไม่ครับ
นอก
บางกินมาตื่นก็ตอดปากก็เป็นขาอยู่
<laughs> กินได้ป่ะ
แต่ไหนเนาะ
หาใส่ ไอ้นะ เอาอันเตียหน้ามาเนาะ กะ
ปืนมีอันเนี่ยปืน
เป็นยัง
มาได้แล้วมันสูงไปแนว
หืม
มีปืนอันโน้มาอย่างนี้บอกด้วย
นี่เอามา
นี่ท่านบอกเหรอ
โอ้นี่นะครับตาเสือตาอินปะทะกันแล้วอันนี้
อันนี้มันใส่ใบจันกันเนี่ยใส่กะ
ใส่อยู่ครับ
เอามาออกก่อน
มีก่อน
มีกะมีกะ
ครับโอ้หลาม สุดยอด
ตาใส่ใบจันมั้งเนาะ
อะตอนนี้ก็ค่าเชื่อถ้าทีมงานเป็นก่อนกะถ้าทีมงานบางอ้อก่อน ถ้าเปิ่นมาเนี่ยถ้าเปิ่นมาเนี่ยคงเก็บยาฆ่าเชื้อไปก่อน <laughs> อายเปิ่น
ปากเก็บบ่ฮู้เรื่อง
ครับ นี่นะครับ อ๋อตัวแฮมไก่กำลังจะหนัวนะครับ
โอ้
เดี๋ยวคือเปิ่นมาจิ้มพอ
ไก่มันเหนียวกะ
มันเหนียวกะเหนียวก็ยังหัน
หืม
ทีมงานเขาเนี่ยกินกันไปเถียงกันไปเนอะเฮ้อน่าจะล้ำขนาดนะ
ล้ำแน่
ครับ
ล้ำก็ย้ายแนวเมืองอ่ะ
หนัวขนาด
คนนี่ว่าเน็ตน่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้อย่างลามป่าแล้วล่ะ
เออเนี่ย
โอ้เข้าใจเนี้ยเนอะปุ่นใกล้จะมาถึงละ
มันแดง แดงออโต้ได้ก่อน
<laughs> อย่างหน้าคนต่ำนะก้า
เข้าทุก หมอกอ่ะ
ฮะ ไหน
ไม่มูที่มา
เอากะ อย่าจวนกันหลังหุงอ่ะ
เดี๋ยวพูดนี่
หืม เดี๋ยวอย่าจวนซื้อมาเนาะเนี่ย โอ้เนี่ยเตรียมเต่าไว้สองอันละ ลามไก่ลามปลา ครับปลาลิมหรือปลาช่อนนี่นะครับ นี่ส่วนในจิ้มพอ เดี๋ยวนี้ใกล้จะถึงแล้วครับเดินทางมา ประมาณสัก60-70 โลก็จะถึงละนะครับแม่จัน ตอนนี้กำลังหนัวขนาดครับเตรียมความพร้อม <laughs> เพื่อการเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับ ปลาครับปลาหลาม นี่เป็นไก่นะครับไก่หลาม นี่เป็น ปลาห้ามก โอ้หลายแนว พักใส่หน่อยปุ๋ยมันจะได้หอมที่ฝรั่งอย่างเงี้ย ครับ จัดนักจัดเต็มนี่นะครับ นี่คั่วแฮมไก่กับ หอมละนะครับ ถ้าทีมงานบางอ้อคนมาถึงนี่มันจะอุ่นแฮมกำก็พักซุกพอดี นะครับ นี่ก็อมไฟไว้ก่อน
เดือดสาบลงไปหมด
ครับติดตามกันไป นะครับเขา คงจะดีใจด้วยกันนะครับที่คนมาถ่ายทำ <laughs> นะครับ นี่เขามาต้มรับกับสู้มันอย่างดีเลยนะครับ
พอละมันพี่เล็กอะ ขวางนี่ กี่กิโลอ่ะ
ไหน
เขาอยู่ไหนล่ะ
ฝางอยู่
ฝางครับครับ
ฝาง
ฝางนี่ก็คงจะมาใกล้ละนะ ต้องเตรียมอาหารแบบเมนูแบบบ้านๆสู้กัน
หลามป่า
เนาะลามปลาลามไก่โอ้แฮมไก่ โอ้สุดยอดทีมงาน <laughs> เดี๋ยวออกทีวีกับเนี่ยเนาะทำได้ออกเก็บตายเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
เอาได้ลูกถามปอถามอ่ะ
ครับ ครับ โอ้นี่นะครับ เสือกับตาอินกำลังวางแผนป้าเขียวกำลังนั่งฟัง <laughs> วิเคราะห์เกม
เขียนนี้
ครับ
มันแดดแล้ว
<laughs> ถ้าฝนตกเดี๋ยวเจ้าผมหน่อยกันเดี๋ยวปิ๊กตีสองตีสามก็ <laughs> น้อยกันเนาะไอ้คือฝนไม่ส่งเครียดขาค้ำเนี่ยเขา
ตอนฮับเหรอ
ให้ฝนตก
เอามันใส่มันกันตึกลากก่อน เทมันแหละ
ครับ
พร้อมแล้วทีมงานเตรียมพร้อม
พร้อมขนาดนักนะครับต้องช่วยกันเนอะนี่นะ
ครับ
แล้วอันขายหน้าขายตาวันหน้าจะไม่ได้มาเลย ครับ ผู้จัดการนี่มันไม่เอวตัวเดียวเปิ่นตุ้มย่างถิ่นย่างมือนะครับ แล้วเข้าเมืองมันเฮานี่โอ้สุดยอดนะครับ เดี๋ยวจะต้มปลาอัน ปลาลิมนะครับสู่อัน ทีมงานบางอ้อเปิ่นตัวนะครับ คนเพื่อบางเขากำลังซับปลา ต้มส้มเอาหลายๆเมนูนะครับต้อนรับเปิ่น เพื่อวันหน้าวันตาเลยเปิ่นจะไม่เอวนอกกันเนาะ
แม่นแม่น
เขาจะมีคลิปแนะนำเลิกปะเตอนะครับถ้าเปิดมาก่อน ส่วน ทีมงานคาเจือท่าก็มี แต่ถ้าเสือนี่
ตาเธอ
นักปิ้งเนาะบ่โชว์ฝีมือละ ถ้าเสือเราบอกขอโชว์ฝีมือละงานนี่ เนาะ ฮะ
ไปโชว์ฝีมือสักอย่างไอ้บุญ
<laughs> เมื่อกี้ว่าถ้าเสือบ่โชว์ฝีมือละวันนี้นะเสือจะนั่งเป็นอันนี้อย่างเดียว
ถ้ามันเหลือบากกว่ายังก็
บังให้เด้อ
บอกได้เนาะ บอกได้เนาะ
เดี๋ยวถ้าไฟไหม้ก็บอกกัน ไฟไหม้บอกเถอะ
ครับ ทีมงานเราอยู่ไหนเฮฮากันท่านนะครับ
เขาก็ผงเขาได้หมดเนี่ยจะได้ก็ของยากหน่อยไหม
เนาะครับ โอ้ปลาลาม ไก่ลามเขาก็หอมขนาดนั้นนะครับ สุดยอดแล้วจะมีเมนูต้มปลากับต้มปลาช่อน แบบน้ำใสๆของ สุด เมียในเขาเนี่ยนะครับ งานเขากำลังรอต้อนรับ งานของบางอ้อนะครับช่อง9ช่อง30นะครับออกทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงนะครับ นี่คุณหนุ่ม เป็นพิธีกรนะครับ
ยามาแล้ววะกูมันนะ
โอ้ งานเขาฆ่าเจือรอไปแล้วครับเรื่อยๆ นะตื่น
มีเวลาพอ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ
นะครับ หน้าพ่อมตา เราทีมงานเปิดมาเนี่ย เราอยากพูดกันเป็นกันทายทำเป็นเนี่ยจะได้เนาะ ระดับ professional ทั้งนั้นนะครับไม่เอานี่
เดี๋ยวเราได้ซื้อกล้องใหม่กัน ขากล้องเป็นมือแล้วกันจะเป็นหาต้องลงทุนหน่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปได้ลงทุนแล้วกันเนาะ
ดังแล้วจะเป็น
ค่อยค่อยเป็นค่อยไป
กล้องสามหัวแล้วนี่นะ
หน้าต้องศึกษา
คนแล้วนะเป็นมุมเป็นมุมแล้ว
โอ้วันนี้ทีมงานเราตื่นเต้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวอันทีมงานบางอ้อจะมาละนะครับเปิดหวาน ไปเก็บเสื้อผ้ากำวันนี้อาจจะดึกนะครับ บรรยากาศเห็นกันแล้วงั้น หนัวในการต้มส้มปลาช่อน <laughs> ต้มแบบเมืองมันเฮา ครับโซฟีมือเต็มที่เนอะผู้จัดการ
ครับ
<laughs> เฮ้ยเปิดประทับใจแล้วเปิดมามันๆ <laughs> นะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับต้อนรับ ทีมงานเปิ้ลนะครับ ช่อง9นะครับ MCOT HD เนาะ งานเมียนายนี่หมดละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาคุณโจ๊กไปดูเมนูหน่อยวันนี้คุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูเมนูหน่อยครับวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ
โอ้ โอ้โหบ้านสวยมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายนี่ก็แฮมไก่
โอ้
อันนี้ครับทาง
นี่สไตล์เมืองเลย
ครับโอ้สไตล์เมืองอันนี้ ข้างหลังข้างหลัง
ครับ
โอ้นี่เรากำลังหลาม
หลามอยู่
โอ้หลามไก่ อันนี้หลามไก่นี่หลามปลาช่อน
อะไรที่อยู่ในกระบอกเราเรียกว่าหลามทั้งหมด
ใช่ครับ
งูหลามแต่ก่อนก็อยู่ในกระบอก นี่คือเรื่องจริง
ใช่ครับ
เชื่อ ข้าวหลามอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อันนี้เป็นหมกปลาร้า โอ้เราต้องไปสูตรแล้วนะครับวันนี้ให้คุณโจ๊กไปชิมดูว่า
สบายเลย
โอเคไหมครับ
ผมมาเขยเมือง
อ้าวเหรอ
บ้านผมอยู่แม่กระจายครับผม
อ๋อ
เป็นเขาครับนั่นแหละ
เออเป็นเขาก็เป็นเขา อันนี้ก็เป็นที่นาครับผมไปเป็นเขา อันนี้ก็เป็นเขา
อ๋อเออคล้ายมันคล้ายๆครับ
โดดใช่ไหมครับโดด
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะอึ่งอ่าง
อึ่งขาคำ
เอออึ่งขาคำ
อ้าปากลูก
พักกัน
อ้าปากมัน
แม่อามา
ผมไม่กลัวหรอก ถ้า อมสดๆได้พี่ให้ผ่านเลยฝึกงาน
อ๋อ
ไม่ต้องออกกองแล้วจบวันนี้เลย
กลัวแห้งไก่
อีกครับอีก
ครับผม
เยี่ยมไป
โอ้ เออมาชิมฝีมือเนี่ยนะครับ
ก้างแฉะก้าง
เอาอย่างอื่นดีไหม เอาไหมครับ
ได้
แก้ว
โอ้ไม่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 
ตกลงว่าได้ด้วยเสร็จงานแล้วเสร็จงานแล้วเดี๋ยวปรับปรุงนะ
อะไรครับตามสบายครับผม
เมื่อกี้เอามาเล่นแล้ว เหมือนอึ่งอ่างตัวเล็กอะ
ใช่ไหมครับ อาหารด้านเหนือ แซ่บหมดครับล้ำหมดครับ
อาหารชีวิตคนบ้านนอกครับ
ทีมงานชีวิตคนบ้านนอก จานนี้ครับ
ใส่ปากมัน
เพราะว่าแสง
ไปจับปั๊บเฮ้ยได้แล้วเดี๋ยวเฮ้ย
ทีมงานยิ้มหน่อยครับทีมงาน ทีมงานกุกรยิ้มหน่อย
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
พี่โจ๊กครับพี่โจ๊กดาราของเราวันนี้
ครับ วันนี้ ชีวิตคนบ้านนอกเนาะกับทีมงาน ขอบคุณนะครับทีมงานบางอ้อ
ครับ
ครับที่ได้มาหานะครับโอ้ดีใจมากๆเราก็เลยสั่งสรรค์กันนิดหน่อยนะพี่เนาะ
ครับผม
บอกผมสุดยอดเลย
ครับ
เป็นของที่
พอดีทีมงานบางอ้อเขามีของที่มอบให้
เดี๋ยวผมก็มีเหมือนกัน
แลกกัน
แค่หมูเชียงราย
ของผมเรียกว่า สาวให้สุดเตียง
เจ้านี่เป็นคนอารมณ์ดีมากนะครับ
ครับผมไม่งั้นผมไม่ได้ลูกแฝดแล้วครับผม
สุดยอด
ใช่สุดยอดนะ
โอเคครับวันนี้
ทำได้ไหมครับ
แล้ววันนี้ทีมงาน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ชีวิตคนนอกขอบคุณเหมือนกันนะครับเอาพี่โจ้ครับมีฝากแค่หมูแค่หมู แค่หมูคือแบบว่า เอาลองไปกินเล่นๆดู
ครับผมไม่มีแคบควายครับ
แค่ความมีแต่ว่าไม่ได้เอามา
อ๋อครับผมครับ
ฝากให้ทีมงานทุกๆคนนะครับฝากให้
ขอบคุณครับ
ทีมงานทุกคนเลย
ได้ อยู่มอบ
ลองไปชิมดู ถ้ากินกับนิ้วจะอร่อย
ขอบคุณครับโอ้ยไฮเนเก้นเต็มโต๊ะเลยเกรงใจเหลือเกิน
เอาให้หมดก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ
โอ้ครับ
โอเคนะพี่
ลง YouTube ด้วยตัว
นะโอเคนะ
เดี๋ยวโดนเรียกไปปรับทัศนคติครับผม
โอเคนะครับ
เออ
เดี๋ยวขอสโลแกนหน่อยนะครับ
ครับ กินง่ายเมาง่าว
ขอบคุณทุกคน <laughs> ไม่
ไม่ใช่
ที่มาหาเนาะ
ครับ
บักกึดบักฝันว่าจะมา
ขอกร 4.0
นะ <laughs> ไม่ต้องมา
ปิดคลิปนะครับเนาะ
เอาละครับวันนี้ ชีวิตคนบ้านนอก กับทีมงาน
เมียนายนาย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาครับผม ครับหวังว่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับ
ต้องมาเนาะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
อยากให้เมียผมหน่อยมั้งเลย
<laughs> โอเคแล้วครับ